เปิดตัวว่าที่สะใภ้ วรรธนะสิน บ้าน 60 ล้านเจ้านายลูกชายเจปิน อวดโฉมสาวข้างกายสวยไม่แพ้คุณแม่ ดูแล้วว่าหัวใจของนักร้องหนุ่มเจ้านายจินเจษฎ์ วรรธนะสิน ลูกชายคนโตวัย 21 ปีของเจเจตริน วรรธนะสิน กับปินเกตมณี วรรธนะสิน จะไม่ว่างซะแล้ว เพราะเหมือนว่าจะเป็นการออกมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยการลงรูปแบบหวานๆผลัดกันถ่ายไปมาที่ต่างประเทศ อีกทั้งยังมีการคอมเมนต์บอกรักกัน และทางด้านพ่อเจก็กด follow สาวคนนี้ด้วย โดยก่อนหน้านี้หลายคนก็กำลังจับตามองความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มเจ้านายและนักร้องสาวจูเน่เพลินพิชาโกมลานชุน ที่ตั้งแต่ออกผลงานเพลงแปะหัวใจ 15 Feb ด้วยกันก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีความสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ มีทริปไปทะเลหรือที่ไปต่างประเทศด้วยกัน จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า งานนี้ชาวเน็ตก็แห่มาคอมเมนต์ถามหานักร้องสาวกันยกใหญ่ ควงลูกชายสุดฮอตน้องเจ้านายเปิดบ้านหรูหลังใหญ่มากๆ โดยเจเจตริน คุณพ่อลูกสี่พร้อมลูกชายคนโต เปิดบ้านหรูสไตล์กึ่งรีสอร์ทเพราะเป็นลูกผู้ชายให้อยู่หลังใครหลังมันไปเลย เป็นสัดส่วนแม่ลูกนั่งออกแบบกันอยู่ครึ่งปี ช่วยกันเพราะเป็นเงินที่เราเก็บกันมา ต้องช่วยกันสร้าง แถมสระว่ายน้ำบ้านนี้ยังรักสุขภาพมากๆ มีทั้งสนามบาส โรงยิม เจเปิดใจว่าทำงานมาตั้งแต่อายุ 19 เก็บหอมรอมริบที่ทำงานมาทั้งหมดตลอดชีวิต ทุ่มอยากให้ลูกมีประสบการณ์ ส่งลูกชาย 3 คนไปเรียนเมืองนอกส่งไปเรียนที่อังกฤษ เพราะอยากให้การศึกษาลูก ยอมรับว่าเหงา บ้านหลังใหญ่ ลูกไม่อยู่ ส่วนการเลี้ยงลูกเราไม่ตีกรอบ ให้เขาสนุกกับทุกอย่าง ทั้งไปเล่นคอนเสิร์ต เราเลี้ยงลูกเหมือนพ่อเรา จะเป็นทั้งพ่อและเพื่อน เจ้านายเล่าประสบการณ์ไปเรียนคนแรก คิดถึงบ้าน นอนร้องไห้ น้ำตานองหมอน ส่วนใน 3 คน เจ้าสมุทรน้องคนเล็ก น่าจะประสบความสำเร็จที่สุด แววดีสุด ทั้งเรื่องเพื่อนและการเรียน ส่วนตัวเองมีปัญหาเรื่องการเรียน การปรับตัว ส่วนเจ้าขุนก็เหมือนกันจินเจต วรรธนะสิน หรือเจ้านายสุดหล่อ เป็นบุตรชายคนโตของเจเจตริน วรรธนะสิน และเกตมณี วรรธนะสิน โดยมีน้องชายร่วมบิดามารดา2คน ได้แก่จักรพัฒน์ วรรธนะสิน ชื่อเล่นเจ้าขุน และจักรวรรธนะสิน ชื่อเล่นเจ้าสมุทร ตามลำดับมีพี่สาวต่างมารดาอีก1คน